สวัสดีครับวันนี้วันที่30มีนาคม2,568ครับครับขณนี้ก็เวลา14นาฬิกาครับบ่าย2โมงวันนี้ผมขึ้นหลังคะพูพานเพราะว่าได้ข่าวว่าวันนี้ฝนจะตกครับจากกรมตุนิยมวิทยาครับผมก็ติดตามข่าวตลอดอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ มันเข้าท้องอีสานี่เข้าหน้าแรงนะครับแต่วันนี้ฝนตกครับว่าจะตกที่สามสิบนี้ท้องพออีสานี่ตกแทบทั่วไปทุกจังหวัดเลยครับปรากฏว่าจริงๆครับขึ้นมาก็ฝนก็ตกครับก็ดีใจครับที่ฝนตกลงมาก็ทำให้ ยางฟาราทุกที่ผมปลูกไว้เพิ่งปลูกใหม่สองปีสิบเกิดไร่ก็ชุ่มชื่นครับอ่าหน้าแรงโอกาสที่จะฝนตกเนี่มันน้อยเหลือกเกินครับภาคอีสานวันนี้ตกถือว่าใช้ได้เลยนะครับน้ำไหลหลากเลยครับอันนี้ก็อยู่บนไร่สวนผลไม้ ผส,สมนะครับนี่ก็มีน้ำขังแล้วโอกาสฝนจะตกนี้แบบนี้โอหายากหายากครับก็ผ่านมาแล้วก็ประมาณชั่วโมงครับชั่วโมงหนึ่งได้แล้วชั่วโมงแล้วก็ยังยงตกอยู่นะครับแต่ตกแรงๆอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งขณะนี้ก็พอเาลงนิดหนึ่งแล้ว แต่คาดว่าน่าจะตกนานเนี่เยเพราะเมฆหมอกคึ้มมืดครึ้มตลอดเลยทั่วไปเลยครับเมฆย,ยังหนาเลยอากาศปิดเลยนะครับลิน้นจีก็เพิ่งปลูกนะนี่ต้นยังเล็กอยู่แต่ก็ยังเป็นลูกเป็นผลอยู่นะครับปีนี้ลี้นจีก็ นะครับผมก็มีอยู่นี่ก็เลี้ยงกี่ปลูกใหม่ก็เป็นลูกเป็นผลเกือบทุกทุกต้นทุกผลไม้เลยนะครับนะครับดูครับ ลมคืออากาศฝนตกก็โอดีใจมากเลยหน้าแล้งก็มีฝนมาแบบนี้ก็โอเคนะครับแั้วก็ผู้พานตรงสวนผมนี้ก็ไล่ย,ยางทั้งนั้นครับยางพาราแล้วบ้านก็แฮปปี้ครับราคาขนาดนี้ก็สามสิบก้ดสาิบแปดแ้วก็แฮปปี้กันครับ ต้นอันนี้มันก็ปลูกปักหวานกักหวานเดีวเออยางนาก็โอเคครับครับปลูกรอบสวนผมนี่ก็หกสิบต้นก็โอเคแหละติดคงคงไม่ตายนะครับ ครับมีฝนเพิ่มเติมเข้ามานี่ก็รอด100นะร้อยเปอร์เนะรอดร้อเนผมก็คอยดูแลอยู่ดอกจิ้วนี่ก็ปลูกง่ายนะครับครับดอกจิ้วผมปลูกสิบต้นเรียงกันไปติดทุกต้นแล้วก็แตกยอดกันทั้งนะัน้นผลไม้ก็ ปีนี้โอ้เยอะเยอะนี่มาดูมะม่วงครับนี่ครับเพิ่งปลูกก็ปีนี้ก็เป็นผลแล้วครับเป็นลูกเป็นผลแล้วน้ำดอกไม้นะครับตรงนี้เป็นน้ำดอกไม้นี่ก็น้ำดอกไม้ครับนี่ ดูครับลูกเต็มต้นเลยเนี่ยฝนตกมานี้ก็โอกาสที่จะไม่หล่นทิ้งเนี่ยมันโตแล้วครับโตแล้วติดแน่นอนนี่ครับเยอะนะครับถือว่าเป็นปีแรกครับนี่ซึ่งเป็นเป็นปีแรกติดลูกติดขนนป,ปีปีแรกครับก็โอเคเลย ลูกโตแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ปีแรกอันนี้ก็ปีแรกครับปีแรกปีแรกตันนี้ก็ดกครับต้นตนนี้ก็ดกสองตอนน้นนี้อันน้ําดอกไม้ทั้งนั้นใช่มนี่ก็น้ําดอกไม้่ีปลูกครับเยอะเลย มครก็มันต้องคอยเด็ดพวกผลเล็กๆออกแล้วมั้งเลยครับมันมัน,ม,นมันเยอะมันเป็นพวงหนักนะน้ำดอกไม้โตเร็วนะเป็นลูกมะม่วงเลยออกที่พมืก่อนก็ยังเล็กๆอยู่นี่โตแล้วอันนี้อันนี้เป็น ไอ้แก้วขมิ้นนะเขียวขมิ้นแล้วแก้วขมิ้นเนี่ยตรงนี้อันนี้ก็ดอกนะครับน,นี่ก็โตแล้วอืมครับเป็นผลไม้อันนี้ก็นี่ครับเขียวขมิ้นอันนี้ก็เขียวขมิ้นอันนี้เป็นปีที่สองครับส่วนที่ผ่านมาที่เป็นปีปีแรกที่ที่ออกผลเนาะปีปีนี้ต้นนี้ เป็นปีที่สองปีที่แล้วก็ออกผลเหมือนกันเยอะนะครับเดี๋ยวบอืมอันนี้อันนี้เป็นไม่รู้พันไหลไรปีพึ่งพึ่งพึ่งออกปีแรกครับเป็นผลปีแรกไม่รู้พันอะไร,ออรเน,รไรน,ะไรนะเดี๋ยวต้อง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 ถามลูกลูกลูกสาวดูแล้วเขาซื้อันอะไรมา นี่ครับเฮู้ <chat> ้พันอะไรอือนี่ครับอันนี้ก็ทตุเรียนเรียนหน้าแรงผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรเท่าไหร่ครับีแต่เอาน้ำเนี่ยครับน้ำท่อน้ำมาประกบแล้วก็ลดเสริมกันไปแค่นั้นครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายครับโอ้ออกลูกออกผลกันทุกต้นเลยนะครับอืออย่างนี้ฝนยังตกอยู่รัยยังตกรินชุ้มชื้นเนี้ยเด็กจยก็ปลูก ีล้วต้นเล็กอยู่หน้าฝนก็อยากจะปลูกทุกอย่างครับดินก็หน้าปลูกกันทั้งนั้นแต่หน้าแรงก็เนี่ยครับเป็นอย่างนี้แหละอันนี้ก็ทุเรียนต้นใหญ่แล้วสมปีแนละ้วนี่ครับทุเรียนทุเรียนหน้าแรง ผมไม่ได้มีระบบระบบน้ำนะครับก็มีแค่ท่อประกบวางแบบนี้นะครับแล้วก็ลดเสริมไปครับนี่ก็ยางปร,ราสวนของผมเองครับเนี่ยสิบห้ไร่ก็ให้ชาวบ้านกรีด50-50ิบ50ห้าสิส่วนแบ่งนะครับก็โอเคครับ ก็ปลูกเสริมไปได้อยผมก็ปลูกเสริมไปสองปีก็สิบเกไร่นี่วันนี้ถูกฝนก็ดีใจกับยางใหม่ผมสิบเไร่ที่ปลูกไว้ครับตรงนี้ตรงนี้มันจะปลูกพวกมะม่วงอะไรก็พอแล้วครับคิดว่าพอแล้วก็เลยปลูกยางพาราเสริมเข้าไป ได้1 1 1ต้นนะเหลืออีกอยู่อยู่อยู่อสี่แถวปีนี้จะปลูกเพิ่มอีกส้าารับตรงที่ปลูกเสริมตรงนี้ก็คำนวณอยู่แล้วได้170ต้นครับนะัตอนนี้ตอนนี้ปลูกเพิ่งปลูกแล้วนี่เพิ่งปลูกฝนเมื่อกี้นี่กรกฎา,าปีที่ผ่านมานะครับ ได้ร้อยสิบเอ็ดต้นนะกําลังโตตัวเลี้ยงนะครับอย่างปลาครับอันหกร้อยาาา 1, ยาวไปครับเนี่ยนี่ครับตอนนี้ออกหมดกิ่งออกแล้วไม่ได้วหยิบตัดมา เล็กมันต้องต้องออกครับัปีนี้ก็ปลูกจะปลูกเสริมอีกประมาณหกสิบต้นนะก็สรุปแล้วก็ประมาณคำนวณประมาณร้อยเจ็ดสิบครับตรงตรง,ตรงที่ส่วนที่เหลือของไร่สวนผสมของผมตรงนี้ถ้าจะปลูกสวนผลไม้ก็การดูแลมันลําบากครับผมคนเดียวครับก็ไม่เอาแค่นี้นะผนลผลไม้ก็เอาประมาณนี้ก็พอแล้ว เอาแบบพออยู่พอกินพอเพียงนะครับขึ้นไร่ขึ้นสวนมาก็ได้มีผลไม้กินบ้างไม่ใช่ว่าเจ็ดปลูกยางพาราอย่างเดียวนตัวแวะเข้าสวนผลไม้ก็มีอะไรที่มันกินได้นะเสริมไปฝนแบบตกยังไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย ที่หนักๆหน่อยก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงขี้ผ่านมาโอ้ดีใจมากๆเลยนี่ยางปลาผมจะได้ถูกน้ำตนหน้าแรกเนี่ยโอ้มันรู้สึกว่าแตกยอดเร็วนะครับแตกยอดเร็วโตเร็วแต่ไม่กล้าใส่ปุ๋ยกับหน้าแรกรอยเข้าหน้าฝนก่อน สายยางปกติก็สูบน้ําจากสระนี่ครับตรงนี้ขึ้นไปหล่อเลี้ยงพวกผนผลไม้มะม่วงมะม่วงนี่ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับอันนี้ก็โอ้ลูกปีเพิ่งจะออกลูกปีแรกนะ สามฤดูครับตรงนี้มะม่วงสามฤดูสามฤดูยี่สิบกว่าต้นนะครับมะมอ่วงพอแล้วนี่แต่มัมนยีน้าก็คงเจ็บเป็นลูกเป็นผลคิดว่าที่ที่ต้นยังปลูกใหม่เนละ้วย นี่ลำใหญ่ครับลำใหญ่ถ<อ>นนปลูกใหม่ครับขนนกล้วยน้ำว้าพริกก็มีนะครับพริกปลูกไว้เวลามาไล่มาสวนก็นี่ครับ พอได้อยูไอ่ได้กินไปนี่ก็มาม่วงสามฤดูสามฤด,ดูนี่หลายต้นเลยนะครับหลายต้นเลยนี่ปลูกเสริมกับต้นสักพยยุงอันนี่พะยุงพยยุงปลูกหลงังหลังคูสกะก่อนครับ อันนี้ต้นไม้ต้นแดงครับน,นี่ปลูกเสริมไปตรงนี้เป็นกล้วยนี่ออกปลูกแล้วเป็นสามเครือครับจะตัดไปแล้วเมื่อวานเครือหนึ่งแก่แล้วอันนี้ยังอ่อนอยู่นะครับยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนอยู่ครับอันนี้เป็นหลังเป็นไอ้คูสะของแล้วคูสะยังสภาพเป็นธรรมชาติอยู่ธรรมชาติอยู่ย ธรรมชาติเขียวกระจีเสียงนกเงียบแล้วปกตินี้นกร้องเต็มครับนกร้องมีนกหลายชนิดครับอยู่แถวนี้เพราะว่ามันได้กินน้ำจากสระมากินน้ำที่สระผมนี่ครับสระผมก็หน้าแรงก็เหลือน้ำอยู่เยอะอยู่ครับ อี่หน่อยฝนตกมาก็ปกติเต็มนะครับนี่นะครับม,ม,มันตลอดปีนะครับถ,ถือว่ารอบปีอยู่ครับเนี่ยน้ํายังเหลือเยอะอยู่นกแถวนี้ก็มากินน้ํายู่สระผมนี่แหละเพราะว่ามันเป็นเรียกว่าเป็นสระที่มีน้ําซึมนี่นะจากตรงนี้ครับมันเป็นตรงนี้มันเป็นเป็นน้ําแบบมีเป็นน้ําแบบน,น้แบบําซึม,มตลอดนะมันมันเป็นฝาทำมันเป็นเป็นฝา ครับเป็นอย่างนี้เลยครับหน้าแรงก็เขียวอย่างนี้ครับเนี่ยเป็นธรรมชาติเดี๋ยวตรงนี้น้ําก็เลยมีแล้วก็ซึมไหลลงสระขเขาเรียกว่าน้ําเป็นน้ําชาวบ้านเขาเรียกว่าน้ําคำนะครับน้ำำําคําแต่ไม่ใช่น้ํตสกั่ป่กนะครับมันเป็นน้ํามีน้ําตลอดอยู่อยู่บน,บนพื้นนะ ฝนยังตกอยู่นะครับฝนยังตกอยู่ดีใจมากเลยวันนี้รู้รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกผมขึ้นหลังเขามาเลยมาดูสวนเลยแล้วก็เมืกี้มาจากสวนยำพลานะครับเมื่อกี้อนที่ฝนตก,กนหนักผมติดฝนอยู่สวนยำพราผมเพิ่งเพิ่งออกมา มนผล,ลไม้นี่ครับโอเคครับตลอดจิปนี้ก็ายให้ดูบรรยากาศฝนตกบนลังราผู้ผ่านนะครับในหน้าแรงอากาศปีนี้ก็ไม่ร้อนอบอ้าวหรือว่าไม่ร้อนนานเหมือนกับปีที่ผ่านมานะครับมีฝนตกเป็นระยะระยะครับเป็นผลดีต่อเกษตรกรที่ปลูกยางพาราปลูก ผลไม้นะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ